วันนี้ ก็จะเอาข้อมูลลงฟอร์ม วันนี้ฝนตกก็มีเสียงฝนรบกวนนิดนึง มีทิปเล็กๆน้อยๆจะมาบอกคือสมมุติ ถ้าเราจะเอาฟอร์มจากไฟล์หนึ่ง มาใส่อีกไฟล์หนึ่งเราสามารถทำได้โดย คลิกขวาที่แท็บ ต้องการ Copy ไปไว้ไฟล์อื่น ย้ายหรือคัดลอก กดสร้างสำเนาแล้วก็เลือก ไปที่สมุดงาน จากนั้นก็กดตกลง มันก็จะมาให้เราทันที ครับเป็นทิปเล็กๆน้อยๆ วันนี้จะมาลองใช้ VLOOKUP รหัสลูกค้าคือ อย่างแรกเลยจะต้องมีตาราง ข้อมูล เพื่อทำการค้นหา เราจะมาลองที่กอไก่ขีดศูนย์ศูนย์สาม ใบแจ้งหนี้ กอไก่ ขีด ศูนย์ศูนย์สาม Enter ชื่อลูกค้า เราจะใช้ VLOOKUP โดยเท่ากับ VLOOKUP เลือกไปยัง ตัวที่เราจะค้นหาคือตัวกอไก่ขีดศูนย์ศูนย์สามจากนั้นคอมมา มันจะบอกว่าให้เราไปที่ Table อะไร ก็คือ Table รายชื่อ จากนั้นเราก็ลากตั้งแต่กอไก่ ยันไปข้างหลังสุดของตาราง เมื่อเสร็จแล้ว กดคอมมา มันจะถามว่า ให้แสดงคอลัมน์ที่เท่าไหร่ ชื่อของบริษัทอยู่ที่มันจะนับคือหนึ่ง สอง สามเรียงไปเรื่อยๆชื่ออยู่ที่สองก็กดสองคอมมาจากนั้น เราจะตรงกับเงื่อนไขทุกประการ กดไปเลยครับแล้วก็วงเล็บปิด จบ มันก็จะนำชื่อมาใส่ให้ ที่อยู่เหมือนกันครับ เราจะใช้ VLOOKUP เหมือนกันคือเท่ากับ V VLOOK อ่า VLOOKUP คือ รหัส จากนั้นคอมมา ไปที่ตาราง ทำเหมือนสักครู่นี้ครับ ลากมา ที่อยู่ คือคอลัมน์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือจะอยู่ที่สี่ ห้า หก จากนั้นพิมพ์สี่ วงเล็บปิด มาไหมตำบลตะลุม ต้องเป็นสามก่อนครับ สาม เลขที่ อ๋อ เกิดปัญหาแล้วก็คือ เราต้องการ ตำบลจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ด้วยซึ่ง เราจะใช้ การเชื่อม โดยใช้ตัว and ครับจากนั้น ก๊อปมาเลยครับ ก๊อปสูตรของเรามา คัดลอก and เสร็จ ใส่เครื่องหมาย ฟันหนู แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งฟันหนู แล้วก็ใส่ and อีกทีหนึ่งเพื่อทำการเชื่อมจากนั้นวาง VLOOKUP ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้ เปลี่ยนจากสามเป็นสี่ ปุ๊บตำบลตะลุมก็จะมา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับก๊อปมาเลยก็ได้ครับไม่ต้องเขียนใหม่ สี่ ห้า จังหวัดมาแล้ว เหลือ เหลืออะไรเหลือรหัสไปรษณีย์ สามสี่ห้าหก ก็เปลี่ยนเป็นหก ปุ๊บ ก็จะมาครบให้แล้วครับ เหมือนกันไม่ต้องเสียเวลาครับก๊อปข้อมูลมาเลย รหัสผู้เสียภาษี กดลงไป Enter มันเป็นบริษัท เราก็ไปหาคอลัมน์มันคอลัมน์ที่เท่าไหร่รหัสผู้เสียรหัสผู้เสีย ไม่มี ไม่มีเราก็เพิ่มช่องไปเลยครับง่ายๆรหัส ผู้เสียภาษี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อุ้ย มั่ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเรามั่วไปแล้วกันครับ มันเป็นแบบนี้เพราะว่า format มันไม่ให้ ไม่อยากเปลี่ยน format ก็ ลบไป ให้มันน้อยๆเข้าไว้ จากนั้นมาที่ใบแจ้งหนี้เหมือนเดิมครับ ตะกี้ จาก คอลัมน์ที่สามถึงคอลัมน์ที่เก้าแต่ว่าไอตัวรหัสผู้ รหัสผู้เสียภาษีอยู่คอลัมน์ที่สิบเราจำเป็นต้องเปลี่ยนจากเก้าเป็นสิบเพราะเราเพิ่มไป จากนั้นเปลี่ยนเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนจากสองเป็นสิบ ข้อมูลก็จะมาครับลองเปลี่ยนดูสอง ปุ๊บ เอ๊ะทำไมเป็นศูนย์ ดูก่อนครับ อ๋อต้องเป็นสิบเอ็ดหรือเปล่าครับ สิบเอ็ด ชึบ สิบสองเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะใช่แล้วกันครับง่ายดี ชึบผู้จำหน่ายไม่ใช่แล้ว ต้องเป็นสิบสาม ตุ้ม ไม่มีเอ๊ะทำไมไม่มีเอ๊ะทำไมไม่มี สิบสามไปเลย เล็บ รายชื่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามสิบสามก็ถูกแล้วนี่นา งั้นทำใหม่ครับ ตุ้ม ปื๊ดลากเลย อ๋อถึง เอ็น เก้า ต่ำมาแล้วครับ ผิดพลาดไปนิดนึง จากนั้นครับก๊อปมาใหม่อีกทีนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ก็ใส่เลขแปดไป ต่อไปเป็นเก้า ก็ใส่เก้า โชะ นี่ครับก็จะได้แล้วครับ VLOOKUP ใส่หัวตาราง ต่อไป หน้าทำรายการ หน้าทำรายการ เราจะใช้ ข้อมูลเดิมนะครับเป็น พี โอ พี โอ รายงาน พี โอ ก็ใส่เลขที่ตรงนี้ไปเป็น พี โอ พี โอ อะไรวะ พี โอ อะไรวะ พี โอ หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี โอ หกศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วครับ เราก็จะมาตรง นี้ เท่ากับใช้ VLOOKUP VLOOKUP เหมือนเดิมครับแต่มันจะมีพิเศษอยู่นิดนึงคือ VLOOKUP พี โอ แล้วก็ comma ไม่ใช่ comma and เป็นการเชื่อม ข้อมูลที่หนึ่งจากนั้นวงเล็บปิด เดี๋ยวจะมาอธิบายโค้ดให้ฟังครับ มาที่รายการสินค้า ไม่ใช่ครับมาที่ทำรายการ ค้นไปเลยครับโชว์ เสร็จแล้วให้แสดงผลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คอลัมน์ที่สี่ ถูกต้องตามทุกประการ Enter ปุ๊บ เอ๊ะทำไมคือตัวนี้ อ๋อไม่ใช่สี่ครับทำรายการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คอลัมน์ที่เจ็ด ตุ้มกระปุกสีแดงก็จะมา มาแล้วครับเราจะมาอธิบายสูตรนี้ให้ฟังกัน สูตรนี้ VLOOKUP คือหาข้อมูลจากเลขที่ พี โอ ตัวนี้ แล้วก็ ไอเทมที่หนึ่ง มันก็จะเท่ากับ พี โอ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งอีกทีก็คือมันจะอยู่ช่อง ช่องลำดับตัวนี้มันก็จะเอารายการที่ พี โอ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมาใส่ช่องนี้ เราลองมาดูครับเราก็ลากมาเลยแต่เราต้องทำการ จำกัดช่องให้มันก่อนเสร็จแล้วเรา ตรงนี้ไม่เปลี่ยนครับเพราะว่ามันตายตัว ยู สิบ ยู สิบ คือช่องนี้ เราจะฟิกครับ ส่วน บี ยี่สิบสอง บี ยี่สิบสอง เราจะไม่ให้มันฟิกเพราะเราจะต้องลากมันลงมา จากนั้นลากลงมา จุด มันติดเส้น อืดอืด ชึบมันก็จะได้สีดำเราไปดูครับหน้าทำรายการ กระปุกสีดำ แค่นี้ครับเราก็จะได้ฟอร์ม แล้วข้อมูลที่เราต้องการ แค่นี้ครับ เราก็จะได้ต่อไป เหมือนกันครับไม่ต้องไปพิมพ์ลงพิมพ์อะไรใหม่ ก๊อปเสร็จ เอามาวาง ก๊อปเสร็จ เอามาวาง วางเดียวครับวาง วาง หน่วยหน่วยอยู่ที่เท่าไหร่หน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอุ้ย สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หน่วยเท่ากับสิบเอ็ดคอลัมน์ที่สิบเอ็ด ชึบ เมื่อกี้จำได้แวบๆสิบเอ็ดจำนวนเงินอยู่ที่สิบ อ๋อไม่ใช่ครับช่องนี้ช่องที่ถึงจะเป็น สิบเอ็ดช่องนี้เป็นหน่วยหน่วยก็คือชิ้น ชิ้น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 ไม่มีบอก ชิ้นไม่มีบอกงั้นก็ ข้ามไปก่อนครับเราไม่ใส่ สามร้อยตรงนี้ใช้สูตรคำนวณไปเลยได้ครับ ช่องนี้ คูณราคา มันไม่ให้คลิกช่องนี้เป็นช่อง อาร์ ยี่สิบสี่ กับ พี ยี่สิบสี่ อาร์ ยี่สิบสี่ คูณ อาร์ ยี่สิบสี่ เท่าเท่ากับ หกพัน ตกแต่งให้มันหน่อยจะได้สวยงาม จากนั้นก็ลากออกมาเหมือนเดิมครับ ตึ๊ด บางทีโปรแกรมมันก็แสนจะมั่ว เครื่องคอมไม่ใช่โปรแกรมครับ ยี่สิบห้า ถูกแล้ว มันราคาเท่ากันไหม ราคาเท่ากันจะดูยากงั้นเราลองเปลี่ยนครับ จำนวน สี่ร้อย สิบห้า อุ้ม ใบแจ้งหนี้ สี่ร้อยสิบห้า หกพัน จากนั้นเราก็รวมยอดเงินครับ ตืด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  ซ้ำ ปัง ช้าไม่ช้า อ่า ไม่ได้ด้วยซ้ำ เขียนเองเลยครับ ซ้ำ ปั๊บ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  ปุ๊บ enter หมื่นสอง มีมัดจำไหม ไม่มี ไม่มี ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ช่องนี้ คูณ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ช่องจำนวนเงินรวม คูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อย บวก ช่องเดิมครับ ตุ่ม เอ้ย ไม่ต้องบวกครับ โทษที เสร็จแล้วก็จะได้ภาษี มูลค่าเพิ่ม จากนั้นเท่ากับ นี่ บวก ภาษี เท่ากับ หนึ่ง สอง แปด สี่ ศูนย์ ทำให้มันเป็นตัวหนังสือยังไง เท่ากับ แล้วก็BAHTTEXT แล้วก็คลิกที่ช่องวงเล็บปิด ตุ่ม เราก็จะได้ ภาษีมาเรียบร้อยแล้ว เชเชงกระเดะเชงกระเดะเชงกระเดะ อ๋อ ตัวนี้ก็ลบไปก่อนครับ เราทำแค่นี้พอว่ามันมีกี่รายการ มีสองรายการจำนวน สามร้อย หกร้อย ครับนี่แค่คร่าวๆครับ ลืมไปอีกอย่างหนึ่ง ที่เราใช้ตัว VLOOKUP ค้นหาตัวนี้ตัวเชื่อม ข้อมูลจากหน้าทำรายการคือ ผม หน้าทำรายการผมจะสร้างเลขที่กำกับคือ ช่องเลขที่เอกสารบวกลำดับ แล้วก็จะเท่ากับช่องนี้ มันจะทำยังไงให้ได้เท่ากับช่องนี้เราก็ เท่ากับผมล็อกเซลล์ไว้ครับงั้นผมทำช่องนี้ให้ดู เท่ากับ พี โอ แล้วก็ and เป็นตัวเชื่อมลำดับ หก มันก็จะได้ พี โอ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ปุ๊บ ก็จะเป็นศูนย์สองก็คือจะเรียงมาข้างล่าง ทำแบบนี้ครับผม เพื่อจะได้ ไม่สับสน และจะได้รู้ว่า พี โอ นี้ มีกี่รายการเราจะได้ตรวจสอบได้ง่าย ขอบคุณครับ อาจจะเร็วอาจจะมั่ว แล้วก็อาจจะไม่เป็นทางการนิดนึงก็ขออภัยมาด้วยครับขอบคุณครับ